สิ่งที่คนโตแล้วเขาไม่ทำกันหนึ่งไม่สนใจค่ะว่าใครจะพูดถึงเรายังไงมันเป็นเรื่องของเขาค่ะไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาสนใจเลยไม่ว่าคุณจะทำดีหรือทำไม่ดีถ้าเกิดวันนี้เขาเกลียดคุณอ่ะเขาก็ยังเกลียดคุณอยู่ดีอะค่ะเพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปใส่ใจอยากให้คุณเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยไปทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขมันจะดีกว่าอย่าไปเสียเวลากับเรื่องไร้สาระค่ะเวลาเป็นสิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้พวกความรักที่จอมปลอมหรือเพื่อนที่ไม่จริงใจหักหลังเราหรือว่างานที่มันไม่เคยตอบโจทย์ชีวิตหรือว่าตอนนี้คุณกำลังฝืนอยู่ทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำไอ้สิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้เวลาในชีวิตคุณมันสูญเปล่าถ้าเลิกได้คุณจะไม่เสียเวลาอีกต่อไปเลิกพยายามที่จะต้องรักษาน้ำใจทุกคนโดยเฉพาะคนที่เขาไม่เคยให้เกียรติคุณการที่ให้เกียรติคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเขาไม่เคยเห็นค่าเลยกับสิ่งที่คุณทำสุดท้ายบอกเลยค่ะเปล่าประโยชน์ถ้าวันนี้คุณอยากรักษาความสัมพันธ์นะแต่ว่ายิ่งโตขึ้นน่ะคุณยิ่งพบว่าการที่คุณจะรักษาแล้วก็ไปต่อกับคนที่เขาไม่เคยให้เกียรติคุณน่ะนั่นคือหนึ่งการกระทำที่มันเสียเวลาที่สุดในชีวิตเลยให้มากค่ะเลิกพูดจาข่มคนอื่นกดคนอื่นลงการที่เราผ่านโลกมามากอาจจะรู้ว่ามันไม่มีใครหรอกที่ดีหมดซะทุกอย่างอะแล้วก็ในทางกลับกันมันก็ไม่มีใครหรอกที่มันจะแย่ไปหมดซะทุกเรื่องตั้งใจฟังคนข้างๆของคุณบ้างนะคะอย่างน้อยอะคุณจะได้รู้อะไรใหม่ๆว่าคนอื่นอะเขารู้สึกอะไรเขาต้องการอะไรและเขาเก่งเรื่องไหนและอย่างน้อยๆที่สุดเลยนะคุณได้ให้พื้นที่สำหรับฉายสปอตไลท์ให้กันและกันทำอะไรต้องทำให้สุดค่ะเอาจริงกับสิ่งที่ทำให้มากๆอย่าจับจดอย่าทำอะไรทำเลิกๆถ้าวันนี้คุณไม่เหยียบคันเร่งให้สุดนะคะมัวแต่เหยียบไปแตะเบรกไปถามว่าเมื่อไหร่คุณจะไปถึงเส้นชัยคะถ้าวันนี้อยากใช้ชีวิตแบบเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะคุณก็ต้องกล้าที่จะฟันฝ่ากล้าที่จะเอาจริงเอาจังจะมาเล่นๆขำๆแบบเด็กๆเขาลงสนามเด็กเล่นกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะถ้าอยากได้ใส่ไปเลยไม่ต้องยั้งทุ่มให้สุดหัวใจจนกว่าคุณจะได้ความสำเร็จมาอย่าเสียเวลาไปกับการนินทาใครการที่สนใจแต่เรื่องคนอื่นในด้านไม่ดีมันจะทำให้คุณเสียพลังงานชีวิตเอาเวลาของคุณไปพัฒนาตัวเองดีกว่าเยอะค่ะการที่เราชอบนินทาคนอื่นมากเนี่ยมันก็เท่ากับเราประจานตัวเองด้วยนะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนไร้ค่าสู้คนอื่นเขาไม่ได้อะเราไม่สามารถทำดีกับคนคนนั้นได้อะทำได้แค่ดึงเขาให้ต่ำลงมาคนเก่งคนสำเร็จทั่วไปในระดับ top ๆเขาไม่ทำกันค่ะเห็นคุณค่าให้ถูกคนด้วยค่ะไม่ใช่ทุกคนที่คุณจะต้องแคร์แต่คุณควรแคร์ให้ถูกคนคนที่เขาอยู่กับคุณในวันที่คุณไม่เหลือใครคนนั้นคือใครคะคนที่เขาเคยปลอบใจแล้วก็พร้อมให้อภัยคุณคนคนนั้นคือใครคะเห็นคุณค่าคนคนนั้นให้ดีนะคะก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินไปแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะเรียกอะไรกลับคืนมาได้เลยกล้าเผชิญหน้ากับปัญหาทุกปัญหาที่คุณเจอค่ะอยากให้คุณคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหม่ทุกคนล้วนแต่เจอเพราะคนส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ไม่ว่าใครที่เขาต้องใช้ชีวิตอะเขาเจอบททดสอบกันมาหมดแล้วมันไม่ใช่เราคนเดียวอย่าหยุดที่จะเรียนรู้เพราะว่าพี่เป้เองอะตั้งแต่ทำธุรกิจมาหรือว่าใช้ชีวิตมาเนี่ยไม่เคยเลยที่จะหยุดเรียนรู้พัฒนาตัวเองเลยสักครั้งเดียวเพราะความรู้ความสามารถอะมันจะทำให้เราอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยได้อย่างสบายๆและความรู้เดิมที่เราเคยมีเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะบางทีบางอย่างอาจจะใช้ตอนนี้ไม่ได้บางอย่างเราอาจจะเอามาพัฒนาต่อยอดได้ความรู้ที่มีในตอนนี้ค่ะต่อไปอาจจะใช้ไม่ได้การที่เราเรียนรู้อัปเดตความรู้ให้มันพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาเป็นสิ่งที่
You can try to smooth me.